ผม
ไหนไหนไหน
แม่ผมเปิดแม่ผมน่าจะเปิดนี่พี่ชายหาดพี่ชายหาดแล้ว
อ๋อ เออ
อะไร
ก็ชาวเลเห็นไหมเห็นไหม นี่เห็นปะเห็นปะนี่ไงผม
อะไรอ่ะ
อ๋อแก้วแก้วใช่ไหม
เปิดกล่องใช่ แล้วก็มีข้อความบอกด้วย แย่ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
แหมมีการด้วยมีการมีการ
นี่เปิดดูแก้วข้างในก่อน
ตอนแรกว่าจะใส่เป็นแบบชิ้นส่วนบางอย่างไปในแก้วแล้วเกรงใจ
เฮ้ยธรรมดา เย้เอ้ยอะไรอ่ะเอาแยะเย็ดแค่ เย็ดแค่
<laughs>
ส่วนบางอย่าง
กล่องสุ่มไง
นี่คืออะไรวะ
กล่องสุ่มกล่องสุ่มกล่องสุ่ม
เอ๊ะกล่องสุ่มชายหาดเหรอเฮ้ยเฮ้ยหลอดโคตรเท่อะหลอดเหล็กด้วย อุ้ย
จริง
เออ
ขอบคุณนะ
เหรอ
มีหลอดเหล็กด้วย
ครับขอบคุณนะครับ นี่แก้วชายหาดนี่ชายหาดและชาวเล เย
ของพี่ยังอยู่ข้างนอกเล็ยว่ะเดี๋ยวมาค่อยแกะ
ดเย็ด เห็นปะเห็นปะเห็นปะ
อะไร สบาย เอาไว้
เย็ดโคตรเท่อะ ขอบคุณนะครับนี่พี่หาดทำเองเหรอครับหรือว่าไง
สบาย ใช่ใช่มีน้องเขารู้จักร้านเขาทำให้ก็เลยฝาก
ทำแจก
น้องน้องก็ชื่ออะไรน้องก็ชื่ออะไร
ทำไปเลย น้องชื่อน้องบลู
น้องบลูขอบคุณนะครับไม่รู้ว่าน้องหรือ
น้องบลูขอบคุณน้องบลูด้วย
ถึงว่าเมื่อวานเขาบอกว่ากาชาแล้วมีแก้วแจกไหมครับพี่พี่ก็
พี่ นี่
แก้วแจกอะไรวะบอกให้กาชาแล้วมีแก้วแจกไหมพี่ก็อะไรวะแก้วแจก
เออกูว่า นี่ แก้วออกมาเป็นรูปแบบแบบนี้
พี่บอกไม่ยังไม่มีเลยอ๋อ
เห็นไหมเห็นไหม นี่ชาวเล
เฮ้ยพี่เข้าได้แล้ว
นี่ ขอบคุณนะครับพี่อาจฝากขอบคุณน้องบูด้วยนะน้องหรือพี่ก็ไม่รู้ขอบคุณนะครับ
น้อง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 บอกแล้วบอกแล้ว
ขอบพระคุณนะครับ
น่ารักมากน่ารักมากทำออกมาดีเยี่ยมเลย
มากเลย
เขาเองนี่เขาอยู่ในช่องผม ว้าวขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับอุ้ยน่ารักมากเลยน่ารักมากเลย แต่จริงๆแล้วคือชายหาดเดอร์อยู่ในนี้ไม่น่ารักแค่นั้นเอง
อะไร
หยอกหยอกหยอกแซวหยอกเล่นหยอกเล่น
<chuckles>
น่ารักมากเลยอ่ะ happy ว่ะ
คนวาดรูปชื่อน้องกิฟ
ชอบ น้องกิฟต์เหรอ
ที่วาดให้ นนเนียด้วยอ่ะ
ใช่เหรออุ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆครับผม
ใช่คนวาด น่ารักมาก
ชาวเลน่าจะมีแบบ ไอ้เท่ว่ะโคตรเท่แต่ไม่เท่ตรงพี่หาดนี่แหละเย็ดเข้ตรงนี้เลยแค่นั้นนะกูติดอย่างเดียวเลย
ยาวเลย
จริง
<chuckles>
ไอ้เฮียโลโก้เป็นของพี่กูไม่โอเคแค่นั้นเลย
แกะบ้างสิ
หยอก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 แย่
อืม
อุ้ย
แย่
มีการ์ดด้วยนะพี่ทิ้งการ์ดไปยังพี่ตั๊ด
อยู่นี่ไงพี่ตั๊ด
ทิ้งการ์ดเลยเนี่ย
Happy New Year 2022ครับพี่ซิงเกิลเก่าเนื้อว่าเด็ดแล้วขอใหม่ๆไปอีกนะครับใช่ฮะ
นี่ นี่
สบาย
นี่ ของผมนะทูเนีย Happy New Year น้อง12น้องรักแยดเด้อดูแลสุขภาพด้วยนะ
ไปหยิบมาบ้าง
จะได้เล่นกันไปยาวๆ เอ๊ะยาวอยู่แล้วมึงอะพี่พาขึ้น
<chuckles>
<laughs> สบาย
มีส่งให้ขนมปังปะเนี่ย
เฮ้ยโถส่งอยู่แล้ว
เดี๋ยว ไม่ได้
โถ
อะไรนะ
ส่งไม่ได้ส่ง
ทำไมไม่ส่งอ่ะพูดดิพูดดิ
ก็ส่งให้แบบคนในช่องอะไรอย่างงี้ไงเดี๋ยวแบบว่า
อ๋อ เอ้ยน่ารักน่ารักน่า
อืม
นี่เขาบอกว่าน้องคุณบูบอกว่าสั่งได้นะครับแก้ว
รัก
inbox ไปที่ช่องพี่ชายหาดเลยนี่ สำหรับใครที่จะ สั่งแก้วนะครับสวยๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ
<chuckles>
ใช่ปะมีบ่อยปะ
ไม่บ่อยไม่บ่อย
อ๋อ
แพงแพงอยู่แพงอยู่
ใช่เหรอใบเท่าไหร่วะพี่บอกได้ปะบอกราคาได้ปะ
<chuckles> ต้นทุนเหรอต้นทุนประมาณ400กว่าบาทนะมั้ง
แย่ต่อใบอ่ะ
ใช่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 
เชีย
รวมค่าส่งอะไรเงี้ย
เอ้ย ขอมัน